Our creator. This is Primus.
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง TF Thai Channel ช่องที่คอยเล่าเรื่องราวของซีรีส์ Transformers ให้ทุกคนได้รับชม หลังจากใน episode ก่อนได้เล่าถึงเรื่องราวของการขยายเผ่าพันธุ์ไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อถัดไปที่ผมได้เกริ่นไปแล้วในตอนท้ายของ episode ก่อนถึงจุดกำเนิดของเผ่าพันธุ์ Transformers วันนี้เราจะมาพูดถึงตำนานของ Primus เทพเจ้าของเหล่า Transformers ย้อนกลับไปในช่วงแอนิเมชันซีรีส์ G1 จุดกำเนิดของเผ่าพันธุ์ Transformers ถูกอธิบายว่าพวกเขาถูกสร้างขึ้นโดย Quintesson ก่อนที่ภายหลังจะเกิดการก่อปฏิวัติ ขับไล่พวก Quintesson ออกจากไซเบอร์ทรอน พวก Quintesson หนีไปตั้งหลักซ่อนตัวในที่ห่างไกลของห้วงอวกาศ และคอยทำหน้าที่พิพากษาสิ่งมีชีวิตต่างๆ พวกเขาปรากฏตัวครั้งแรกในสื่อแอนิเมชัน The Movie ปี 1986 ก่อนจะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งใน Transformers G1 ซีซั่น3 ขณะที่สื่อยุคเก่าอย่างแอนิเมชัน G1 เล่าถึงเหล่า Quintesson เป็นผู้สร้าง Transformers ขึ้นมา แต่ใน comic ของ Marvel สมัยก่อน ก็ได้นำเสนอถึงไอเดียต้นกำเนิด Transformers แตกต่างจากฉบับการ์ตูน ซึ่งจุดนี้ก็กลายเป็นแนวคิดสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ใน comic ของ Marvel ได้นำเสนอเรื่องราวของ Primus ที่ได้รับการกำกับดูแลโดยไซมอนเฟอร์แมน เปิดตัวครั้งแรกในปี 1988 ที่กล่าวถึง Primus เทพแห่งแสงสว่างและความดีงาม ที่เข้าต่อสู้กับเทพแห่งความมืดยูนิคอร์นเมื่อครั้งสมัยปฐมกาลแต่ด้วยพลังของยูนิคอร์นที่มากกว่า Primus จึงกักขังทั้งตัวเขาและยูนิคอร์นไว้ภายในดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ ภายหลังยูนิคอร์นสามารถใช้พลังแปลงสภาพดาวเคราะห์ที่กักขังเขาไว้ ให้กลายเป็นดาวโลหะขนาดใหญ่ Primus เองก็ได้แปลงสภาพดาวของตนเองเป็นดาวโลหะเช่นกัน พร้อมให้กำเนิดเหล่า Transformers ขึ้นมา และส่งมอบพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาลงไปใน Matrix of Leadership มรดกแก่ลูกหลานก่อนที่จะเข้าสู่การหลับใหลภายใต้แกนดาวตลอดกาล เรื่องราวของตำนาน Primus เริ่มได้รับความนิยมและความเห็นชอบจากแฟนๆมากขึ้นในช่วงปี 1990 ที่ให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่ทรงพลังกว่าการกำเนิดของการสร้างจากพวก Quintesson ทำให้ในยุคหลังเราจะพบเห็นตำนานของ Primus ปรากฏในสื่อ comic และทีวีซีรีส์ต่างๆอยู่บ่อยครั้ง ตั้งแต่ซีรีส์ Transformers Beast Wars ที่มีการ mention ถึง Primus ในบางตอน และกลายเป็นชื่อคัมภีร์ Primus ที่ถือครองในเนื้อเรื่อง
You have already read the Covenant of Primus. Just the good parts.
และแล้วเวลาก็ล่วงเลยมาถึงปี 2002 กับการมาของทีวีซีรีส์ชุดใหม่ Transformers Armada ที่ได้นำเทพแห่งความมืดยูนิคอร์นกลับมาเขย่าขวัญจักรวาลอีกครั้ง พร้อมกับการมาของ Primus ที่ปรากฏตัวในทีวีซีรีส์เอเนจอนที่ได้กักขังพลังของยูนิคอร์นไว้ แล้วสร้างเป็นดวงอาทิตย์ขึ้นมา แต่แล้วยูนิคอร์นก็สามารถขัดขืนมันได้ในซีรีส์ไซเบอร์ทรอนพร้อมกับทำการระเบิดเป็นหลุมดำที่จะคุกคามไซเบอร์ทรอนและจักรวาลต่างๆ ในซีรีส์นี้ถือเป็นเรื่องแรกที่มีการนำเสนอแนวคิด ให้ Primus สามารถกลายสภาพเป็นโหมดหุ่นยนต์เหมือนกับยูนิคอร์นผ่านการรวบรวมพลังของ Cyber Planet Key ที่สามารถปลุกให้ยูนิคอร์นตื่นขึ้นมาอีกครั้งในโหมดหุ่นยนต์ได้ ขณะที่ไตรภาค Unicron Trilogy ยังออกอากาศในอเมริกา ไซมอนเฟอร์แมนก็ได้เขียนอธิบายเรื่องราวอันเป็น lore ที่คิดขึ้นณเวลานั้น ผ่านการขมวด lore จาก comic มาเวลยุคเก่าลงในหนังสือ The Ultimate Guide โดยเล่าถึง PRIMUS กับยูนิคอร์นที่แท้จริงแล้ว พวกเขาทั้งสองคือพี่น้องกันที่ถูกสร้างขึ้นโดย The One Entity จากต่างมิติ หากแต่ยูนิคอร์นได้หลงผิดใฝ่หาการทำลายล้าง PRIMUS จึงต้องหยุดยั้งเขาไว้ โดยสร้าง Transformer 13 ตนแรกขึ้นมาเพื่อช่วยยับยั้งยูนิคอร์นพร้อมกับมีการเปิดเผยว่าแท้จริงแล้ว PRIMUS คือตัวตนที่เป็น Multiversal Singularity สิ่งมีชีวิตที่ต่อแม้จะมี multiverse แยกออกมานับกี่ล้านก็ตาม แต่ก็จะถือว่า PRIMUS ที่ปรากฏให้เห็นในแต่ละสื่อ คือตัวละครตัวเดียวกัน แม้จะมีภาพลักษณ์หรือบทบาทแตกต่างกันก็ตาม เช่นกันยูนิคอร์นก็ถูกกล่าวว่าเป็น Multiverse Singularity ด้วยเช่นกัน โดยกล่าวว่า PRIMUS ที่มีเพียงตนเดียวนั้น จะมีร่างอวตารของเขาที่ดำรงอยู่ในแต่ละจักรวาล และส่วนมากมักจะมีสถานะเป็นพลังที่ทัดเทียมกับพระเจ้า เช่น Matrix of Leadership หรือ Vector Sigma ขณะที่ยูนิคอร์นที่เราพบเห็นในทุกๆการ์ตูนซีรีส์และทุกๆสื่อนั้น ถือเป็นตัวละครตัวเดียวกันเท่านั้น และมีเพียงตนเดียว แตกต่างจาก PRIMUS โดยยูนิคอร์นจะมีพลังในการเดินทางข้าม multiverse ต่างๆ หลังจากที่มันพ่ายแพ้ และจะมีพลังที่สามารถฟื้นฟูตนเองได้ แม้จะโดนทำลายไปแล้วก็ตาม ขณะที่เรื่องราวของการเป็น Multiversal Singularity กำลังเป็นที่รู้จัก ทางด้านฝั่งญี่ปุ่นเองก็ได้เล่าถึงไทม์ไลน์ G1 ของญี่ปุ่น ซึ่งแตกต่างจากเรื่องราวไทม์ไลน์ G1 ในฝั่งอเมริกา ที่มี PRIMUS อวตารมาในร่างของ Oracle ผู้ช่วยของไพมาคอน เอเลี่ยนที่เป็นผู้สร้างยูนิคอร์นขึ้นมา โดย Oracle หรือ PRIMUS ได้หลบหนีจากการทำลายล้างของยูนิคอร์นมาในร่างของ Matrix of Leadership ก่อนจะไปรวมเข้ากับดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง จนเกิดเป็นไซเบอร์ทรอนขึ้นมา และนั่นก็กลายเป็นไทม์ไลน์ G1 ให้กับฝั่งญี่ปุ่น สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หลังสิ้นสุดยุคของ Unicron Trilogy และ comic ของค่าย Dreamwave ตำนานของ PRIMUS กับยูนิคอร์นก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ด้วยการมาของสื่อยุคใหม่ Live Action และซีรีส์ Transformers ชุดใหม่อย่าง Transformers Animated ที่เลี่ยงการนำเสนอตำนานของ PRIMUS กับยูนิคอร์นไซมอนเฟอร์แมนเองก็เลือกจะนำเสนอแนวทางใหม่ของเขา ใน comic Stormbringer ของสำนักพิมพ์ IDW ที่ไม่มีการนับถือ PRIMUS เป็นเทพอีกต่อไป อีกทั้งแนวทางในภาพยนตร์ ก็ยึดถือ AllSpark เป็นพลังกำเนิดสูงสุด ขณะที่ Transformer Animated ก็ไม่ต้องการพูดถึงตำนานของ PRIMUS เพราะเดริก เจ ไวแอดผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ของซีรีส์ไม่ค่อยชอบตัวละครนี้เท่าไหร่นัก และเวลาก็ล่วงเลยมาถึงปี 2010 กับการมาของจักรวาลใหม่ ที่ทำการขมวดทุก lore ทุกเรื่องราวจากทุกสื่อให้เป็นเนื้อหาเดียวกัน เพื่อกลายเป็นรากฐานสู่การประพันธ์ซีรีส์ Transformers สืบต่อไปอีกหลายสิบปี Aligned Continuity Aligned Continuity ได้กล่าวถึง PRIMUS ตัวแทนแห่งการสรรสร้าง ได้รวมตัวเข้ากับแกนกลางไซเบอร์ทรอนทำการสร้างเหล่า 13 Transformers กลุ่มแรกขึ้นมา เพื่อต่อกรกับยูนิคอร์นตัวแทนแห่งหายนะและการทำลายล้าง และไม่มีผู้ใดพบเห็นยูนิคอร์นอีกเลยนับตั้งแต่ปฐมกาล ยูนิคอร์นที่เชื่อว่าสาบสูญไปนานแล้ว ภายหลังได้ถูกค้นพบว่าตัวมันได้ถูกก้อนฝุ่นและแรงดึงดูดจับตัวรวมกัน จนเกิดเป็นดาวเคราะห์โลกในเวลาต่อมา ส่วน PRIMUS ที่หลับใหลอยู่ในแกนกลางไซเบอร์ทรอน ก็ได้เฝ้ามองดูเหล่าลูกหลานผ่านประวัติศาสตร์ต่างๆ อีกทั้งยังเป็นผู้มอบ Matrix of Leadership ให้กับ Orion Pax ทำให้เขาได้กลายเป็น Optimus Prime การมาของ Aligned Continuity ได้เริ่มสร้างความแปลกแยกจากสื่อก่อนหน้าอย่างชัดเจน ทั้งสมาชิกกลุ่ม Thirteen อย่างเวกเตอร์พามก็ปรากฏหลักฐานว่าไม่ใช่ตัวละครตนเดียวกับเวกเตอร์พามที่เคยปรากฏตัวในซีรีส์ comic ของ Deep Web และแอนิเมชันไซเบอร์ทรอนก่อนหน้านี้ อีกทั้งการนำเสนอให้ยูนิคอร์นเป็นดาวโลกก็ขัดแย้งกับเรื่องราวเดิม ที่ยูนิคอร์นสามารถเดินทางเข้า multiverse ต่างๆ ได้ ท้ายสุดในปี 2015 นิตยสาร Transformer Collector Club ก็ได้ประกาศยกเลิกสถานะ Mutiversal Singurality โดยเขียนเรื่องราวพรรณนาถึง Nexus Prime ที่ใช้พลังของดาบ Star Saber ตัดผ่านพหุจักรวาลทั้งมวล เพื่อสร้างความเป็นเอกเทศให้กับทุก multiverse ทำให้นับแต่นั้นเป็นต้นมา จักรวาลของ Transformer จึงไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป ทุกตัวละครถือเป็นตัวละครที่ดำรงอยู่แค่ในจักรวาลนั้นๆมิได้ข้องเกี่ยวกับตัวตนในอีกจักรวาลอื่น รวมทั้ง PRIMUS และยูนิคอร์นก็ด้วย และอีกเหตุผลคือการมอบอิสระให้แก่ผู้สร้างผลงานต่างๆ ได้นำเสนอแนวคิดมากขึ้น โดยไม่ต้องยึดติดกับกรอบเดิมอีกต่อไป และนั่นเองก็เป็นอันสิ้นสุดของตำนาน Mutiversal Singurality ที่ทำการรวมให้ PRIMUS กับยูนิคอร์นมีเพียงตนเดียวในทุกพหุจักรวาล ต่อจากนี้ไม่ว่าจะซีรีส์ไหน ทั้ง PRIMUS และยูนิคอร์นก็จะถือว่าเป็นตัวละครคนละตัวกันตลอดไป หนึ่งในการนำเสนอของตำนาน PRIMUS ที่แปลกที่สุดที่เคยมีมา คือจักรวาล comic IDW 2005 ที่เล่าถึง PRIMUS ที่ไม่ได้มีสถานะเป็นเทพ หากแต่เป็น Transformers ตนแรกที่กำเนิดขึ้นมา พร้อมความสามารถในการสร้างแร่โฟโตนิก ที่สามารถกักเก็บ spark ไว้ภายในได้ เขาเองก็เหมือนคนอื่นๆ เป็นเพียงคนเดินดินธรรมดาหาได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ไม่ เป็นเทพผู้ใช้ชีวิตสันติเยี่ยงคนธรรมดาคนหนึ่ง เขาเป็นที่รู้จักในฐานะสมาชิกของ Guilding Hand อันประกอบด้วย PRIMUS ผู้มอบชีวิต มอทิลัสผู้มอบความตาย โซโลมัสผู้มอบปัญญา เอฟิเทมัสผู้เปี่ยมด้วยความรู้ และอแดปตัสผู้มาพร้อมรูปร่างอันไร้ที่สิ้นสุด ในอดีตกาล PRIMUS ต้องร่วมมือกับเทพทั้ง 3 เพื่อหยุดยั้งอแดปตัสที่ต้องการทำสงครามกับดาวดวงอื่น ภายหลังอแดปตัสได้ยิงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ส่งผลให้เหล่าสมาชิก Guilding Hand รวมทั้งประชากรในสมัยปฐมกาลลืมสิ้นซึ่งเรื่องราวในอดีต PRIMUS ที่ไม่สามารถจดจำฐานะของตนเองได้ ได้ผันตัวไปใช้ชีวิตในโลกของไซเบอร์ทรอนยุคใหม่ ในฐานะจิตแพทย์ผู้นอบน้อม ลัง ลังถือว่าเป็นตัวละครหลักที่มีบทบาทสำคัญใน comic ของหัวมอร์แดนมิดดีไอที่ทำหน้าที่เป็นจิตแพทย์บนยานลอสไลท์ ผู้อ่านที่ติดตามล้วนแต่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าเขาเป็นใครมาก่อน จนมีการเปิดเผยในปี 2018 ถึงที่มาที่ไปของเขา และความทรงจำที่ได้รับกลับคืนมา พร้อมทั้งร่างแปลงของเขาที่สามารถสร้าง Matrix of Leadership ออกมาได้ไม่จำกัด ภายหลังได้สละชีวิตตนเองเพื่อสร้าง Matrix ออกมานับมากมาย เพื่อให้เพื่อนๆชาวลอสไลท์นำ Matrix ไปทำการปิดการทำงานของไซเบอร์ทรอนปลอม ที่เป็นภัยคุกคามจากต่างมิติ ของเล่นของ Primus ถูกผลิตครั้งแรกในปี 2004 โดยอ้างอิงภาพลักษณ์จาก comic มาเวลเดิมที่มีหน้าตาคล้ายกับโรดิมัสพรามโดยเป็นของรางวัลที่ให้ในการประกวดจากหนังสือ Transformers Generation Deluxe ของญี่ปุ่น ที่มีเพียง100ตัวเท่านั้น ก่อนที่ในปี 2006 จะมีการจำหน่ายของเล่น Primus จากซีรีส์ไซเบอร์ทรอนที่ออกแบบโดยฮิโรฟุมิ อิชิคาวะร่วมกับทาคาชิ คุนิฮิโร่ในรุ่น Supreme Class และในปี 2019 ของเล่นไลน์ War for Cybertron Trilogy Siege ก็ได้จัดจำหน่ายหลังในรุ่น Battle Master ปัจจุบันเรื่องราวของ Primus ก็ยังคงได้รับการนำเสนอเรื่อยมาในซีรีส์ของ Transformers แม้เขาจะไม่ใช่ดาวยักษ์ที่แปลเป็นหุ่นเหมือนซีรีส์ไซเบอร์ทรอน แต่สถานะเทพของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เขายังคงเป็นคู่ปรับของยูนิคอร์นเทพแห่งความมืด และคอยให้กำเนิดชีวิตบนไซเบอร์ทรอนขึ้นมา และเราสามารถสังเกตการ mention ถึง Primus ได้ง่ายๆ จากคำอุทานที่ส่งต่อกันมาในไซเบอร์ทรอน
Holy Primus.
สำหรับเรื่องราวที่ถูกทิ้งไว้ตอนต้นเรื่องของเหล่า Quintesson ยังคงไม่หมดแค่นี้ แต่ผมจะขอยกยอดเรื่องราวของพวกเขาไปเล่าในภายภาคหน้า ซึ่งผมเองก็ไม่อาจยืนยันได้แน่นอนว่าเป็นเมื่อไหร่ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ